จู่โจมมาแล้วครับ วันนี้ จู่โจมจะไปเที่ยวสวนสัตว์กันใช่ไหม อ่าเรานั่งรถคันไหนไปลูก ว้าวเรานั่งรถคันนี้ไปนะครับคันเริ่มเลยอ้าวทำไมฮิปโปไปอยู่บนนี้ ครับโอ้ฮิปโปลงมาก่อนครับ โอ้ฮิปโปลงมาก่อนลูก ไปขับไปเลยขับไปบุญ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  บุญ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 ขับมาลูกบุญ บุญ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 ขับมาเลยครับ โอ้ขับมาไปเที่ยวในสวนสัตว์เจออะไรบ้างครับ เจออะไรบ้างครับ ว้ายเจอตะขาบแล้ว หนึ่งตัวบุญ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 เจออะไรอีกว้ายเจองูอีกแล้ว งูใหญ่เลยอ่ะสีสีขาวใช่ไหมครับ โอ้ยงูอันนี้งูปลอมไหมลูก งูปลอมงูจริงห้ามจับนะครับ ไม่จับไปไปเจออะไรอีกครับบุญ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  บุญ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  ว้ายไดโนเสาร์ก็มีด้วยอยู่ในนี้ บุญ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 โอ้โหตัวนี้ใหญ่เลยครับทีเล็กว้ายมันจะทำอะไรรถเราไหม นี่มันจะทำอะไรรถเราไหมครับ มันจะทำอะไรรถเราไหมครับ รถขับมาแล้วโอ้ยไอ้ทีเล็กอยู่ไหนทีเล็กอยู่ไหน บุญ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  ว้ายอันนี้อะไร ฮิปโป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 อยู่ในน้ำ เอางูมาแล้วงูแล้วงูจะขึ้นรถหรือเปล่านะ งูจะขึ้นรถหรือเปล่าโอ้ยงูเลื้อยขึ้นรถแล้ว โอ้โห ทำไงดีนะ เราจะออกจากรถได้ไหมเนี่ย งูมันล้อมรถไว้แล้วครับ โอ้ยงูไปแล้วงูไปแล้วโอ้โห อ๋อไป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 ต่อปุ้ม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  ไหนมีอะไรอีกครับ ตะขาบมาแล้ว ตะขาบขวางทางรถแล้ว โอ้ยรถโอ้ยรถเหยียบเลย รถไปได้ไหมโอ้ยตะขาบอยู่ข้างล่างนี้ รถถอยออกมาก่อนครับบุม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 โอ้โหตะขาบไปแล้วไปแล้ว โอ้ไปต่อครับไปต่อไปต่อบุญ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  โอ้ยกล้อแล้วรถยกล้อแล้วครับ โอ้ มีอะไรอีกครับอยู่จมในสวนสัตว์มีอะไรอีกนะ มีอะไรอีก มีอะไรอีกงูมาอีกรอบนึงแล้วเหรอ งูมาอีกรอบนึงเหรอน้อง งูมาอีกแล้วเหรอ โอ้โห spider มาด้วยครับ spider จะขึ้นรถได้ไหมนะ โอ้ยกระโดดขึ้นรถแล้วโอ้โหเราจะอยู่ได้ไหมเนี่ย โอ้โหเราจะลงรถได้ไหมครับโอ้กระโดดหลบแล้ว กระโดดขึ้นอีกแล้วโอ้โห ทำไงเนี่ย เราจะลงรถได้ไหมครับ โอ้ยีราฟเจอยีราฟด้วยครับ เอ้ยมาสวนสัตว์เจอยีราฟด้วย ไปไปต่อไปต่อไปต่อโอ้ยเจออะไรอีก โอ้ยอันนี้อะไร โอ้ไดโนเสาร์เหรอ มันกินน้ำหรือเปล่าเนี่ย ไปต่อไปต่อบุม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  ว้ายไปเจออีกแล้ว spider สีส้มอืม โอ้ไปเจออะไรอีกนะบุมบุมบุมโอ้เจอไข่ด้วย ไข่สีแดงไข่ของอะไรนะ ไข่ของอะไรนะสีแดง โอ้ยเจอรถโม้ปูนด้วยเหรอ มันมาทำอะไรที่นี่นะ โอ้ ไปต่อไปต่อบุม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 อ๋อโอเคเลี้ยวออกจากสวนสัตว์ได้ไหม เลี้ยวออกจากสวนสัตว์แล้วจบแล้วครับวันนี้มาเที่ยวสวนสัตว์กันนะครับ จูโจบ๊ายบายครับสวัสดีครับแมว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  อ่าไปฉีดยาก่อนใช่ไหมครับ ล้างจมูกใช่ไหม ไปล้างจมูกใช่ไหมครับโอ้ล้างจมูกกัน ฉีดยังไง โอ้โห ไปไหนต่อเอารถเอารถคันใหม่เหรอ วันนี้เราออกจากสวนสัตว์กันแล้วนะกลับบ้านกันแล้วนะ กลับบ้านยังครับ เอ้า ไม่ต่อเหรอไม่ต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ อ่าพูดบอกพ่อก่อน เออ ไหนพูดบอกสิ ปิดคลิปครับปิดคลิป ไหนพูดบอกปิดคลิป อ่าเจอกันใหม่ครับผม อืม อืมแล้วเป็น